จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ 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 จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
อ่าเด็กๆเรามาดูนะคะว่าร่างกายของเรามีอะไรบ้าง Eye ตา Nose จมูก Mouth ปาก Tooth ฟัน Ear หู Head หัว Hand มือ Foot เท้า Arm แขน Neck คอค่ะ